สวัสดีค่ะ ดิฉันวลัยพร ฟั่นสืบรหัสนักศึกษานะคะ 6051106952 จากกลุ่มฮานามินะคะ จะมานำเสนอวิสัยทัศน์ของบริษัทไทยเพรซิเดนท์จำกัดมหาชนนะคะ วิสัยทัศน์ของบริษัท บริษัทจะเป็นผู้นำระดับโลกในการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารและแบรนด์สินค้าที่ผู้บริโภคยอมรับและพึงพอใจให้มีอยู่ในครัวเรือนนะคะ โดยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่มีความปลอดภัยและมีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล ภายใต้การดำเนินการธุรกิจที่สร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนนะคะ
สวัสดีค่ะ ตัวแทนกลุ่มฮานามินะคะ ชื่อวาสนาทับทิมดีค่ะ รหัสนักศึกษา 6051106944 นะคะ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ จะมาพูดถึงพันธกิจของบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนนะคะ พันธกิจนะคะ 1. มุ่งเน้นให้ผู้บริโภคได้รับผลประโยชน์สูงสุดค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ รสชาติอร่อย คำนึงถึงหลักโภชนาที่ดีนะคะ รวมทั้งความสะดวกและความปลอดภัยค่ะ 2. พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานนะคะ เพื่อพัฒนาองค์กรไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้สำหรับทุกๆคนค่ะ 3. นะคะ เพิ่มศักยภาพในการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ควบคู่กับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ เพื่อสร้างนวัตกรรมทางอาหาร พร้อมด้วยระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพบนพื้นฐานของข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ 4. นะคะ มองหาโอกาสและช่องทางการตลาดค่ะ เพื่อขยายธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมในทุกภูมิภาคทั่วโลกค่ะ 5. สร้างความไว้วางใจให้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ และให้ความสำคัญอย่างจริงจังในการรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ การดูแลรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยใช้หลักธรรมาภิบาลนะคะ เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ วิสัยทัศน์กับพันธกิจที่สอดคล้องกันนะคะ ก็คือการดำเนินธุรกิจค่ะ ที่สร้างสรรค์และรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีความยั่งยืนนะคะ ก็คือ มุ่งมั่นเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตรทางธุรกิจนะคะ และผู้ที่มีส่วนได้เสียที่ทำให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมทุกฝ่ายอย่างยั่งยืนนะคะ มุ่งมั่นในการบริหารจัดการและสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อมในทุกที่ที่เราดำเนินธุรกิจอยู่ค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ